นี่อย่างนี้ก็มีหรืออย่างนี้ก็มีเกี่ยวกับว่าสำนักร้อน ไม่น้อยนะเช่นว่ายังทำการงาน ทำการทำงานงานบริษัทงานราชการอะไรอยู่ ลาไปปฏิบัติได้ไม่กี่วัน10 วัน 15 วันนี้ ก็มีแต่ความตั้งใจที่ตนเองคิดว่าดี กล่าวคือเราจะเป็นคนที่ไม่เหลวไหลเลาะแหละว่างั้น เราจะ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์แก่การปฏิบัติให้มากที่สุดที่ไปตั้งใจไว้อย่างนี้ นะ เราจะไม่ยอมเสียเวลาในการกำหนดนามรูป ถ้าหากว่ากำหนดนามรูปได้แม้แทบทุกลมหายใจเข้าออกได้ก็จะเป็นการดี ทำความรู้สึกอย่างนี้ไว้ในใจก่อนไปนะถูกไหมครับ ไม่ถูกเลยเป็นสาระ นะ ที่เห็นชัดๆก็คืออัตตสาระ เกี่ยวกับว่ามันจะเป็นไปในอำนาจของเรา นะ10 วันที่เราปฏิบัตินะ เราจะต้องทำสติสัมปชัญญะให้ได้มากที่สุดให้เป็นไปมากที่สุดอย่างนี้ นี่มันอัตตาเข้าเลยนะ สาระก็คืออัตตาสาระอัตตา มันคิดว่ามันจะเป็นไปตามที่ปรารถนา นะ สติสัมปชัญญะไม่ใช่ของเจริญได้ง่าย ในการที่ มันเกิดขึ้นและแม้เป็นไปติดต่อกันแทบไม่ขาดระยะเลยนั่นมันต้องแข็งแรงแล้ว ซึ่งต้องผ่านการอบรมมาระยะหนึ่งแล้ว นะอบรมมาพอสมควรแล้ว ไอ้ไม่มีทางหรอกครับไม่มีทาง ถ้าท่านขืนไปโหมให้มันมีสติสัมปชัญญะมากๆอย่างนั้น นะอานิสงส์ก็คือ นะไอ้ความเครียดอย่างว่ามีเป็นอย่างน้อย ถ้าอย่างมากนะ ส่งโรงพยาบาลนะ ส่งโรงพยาบาลมีหลายราย นั่นแหละถึงเป็นเหตุให้คนเขาตำหนิติเตียนเอาว่า ไอ้การปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยเป็นเหตุให้คนเป็นบ้าเสียจริตได้นะ นะมุ่งมั่นเกินไป นะ พยายามจะดูพยายามจะ ให้จิตอยู่กับนามรูปตลอดเวลานั่นก็เท่ากับว่าจะให้มีสติสัมปชัญญะอยู่มีเกิดอยู่ตลอดเวลานั่นเอง นะ มันเกิดขึ้นแล้วถึงความดับไปเป็นธรรมดาเพราะมันก็เป็นสังขตธรรม ตนเองก็พยายามทำให้มันเกิดอีกนะดับไปแล้วก็รีบทำให้มันเกิด นะแหมไม่ให้มันหายไปเลยว่างั้นเถอะ ผมใช้งานมัน คนเราอะนะ เป็นคนอ่อนแอไม่แข็งแรงใครมา ผมไม่ใช้งานหนักๆแบกอิฐแบกหินแบกดินนะ ไม่รู้กี่เที่ยวต่อกี่เที่ยวไม่ยอมให้เขาพักในจะเป็นยังไง นะ แต่ล้มกลิ้งของกลางดินนั่นเองนะ เป็นอย่างนั้นมันไปไม่ไหว นี่ก็เหมือนกันสติสัมปชัญญะแรกเริ่มเดิมทีมันยังอ่อนแอ ไปโหมใช้มันมากๆให้มันมีมากๆอย่างนั้น ไปไม่ไหว แล้วก็พวกนี้มักจะเลิกล้มการปฏิบัติกลางคัน นะเพราะเห็นว่าตนเองปฏิบัติไม่ได้ไปไม่ไหว กะไว้ดิบดีว่าจะต้องปฏิบัติให้ดีตลอด10 วัน 15 วัน นะแค่ 2-3 วันเท่านั้นเอง ล่าทับกลับบ้าน <laughs> นี่เป็นอย่างนี้เพราะมันไม่ไหว นี่ก็เรียกว่า ผมชาย นี่เป็นเรื่องที่ลำบาก ต้องให้สิ่งเราเนี่ยมันเกิดขึ้นซะก่อนคือความเครียดเกิดขึ้นซะก่อนแล้วเป็นคนช่างสังเกตสักหน่อย ว่าเพราะเหตุอะไรมันเกิดขึ้นมาเราเครียดปวดศีรษะ ช่างสังเกตแล้วก็ลองทดลองดู ลองไม่ปฏิบัติลองอยู่เฉยๆถ้าหากว่าอยู่เฉยๆแล้วมันหายนะ หายปวดศีรษะ ก็ลองดูอีกกำหนดอีกถ้ามันเกิดปวดศีรษะขึ้นมาอีกก็ลองหยุดปฏิบัติอีก พอหยุดแล้วหายอีกอย่างนั้นแน่แล้วนี่ปฏิบัติไม่ถูกแล้ว <laughs> นะฮะ อ้าวคราวนี้แหละก็ต้องผ่อนคลายนะ ในเรื่องนี้มันจะเป็นหยุมหยิมไปอาจารย์ที่มีประสบการณ์นั่นแหละ จะชี้แจงได้นะ ในเวลานั้น ที่หยิบยกขึ้นมากล่าวบ้างก็เป็นเรื่องที่ให้เห็นว่า บางคราวเราจำเป็นต้อง ยักย้ายถ่ายเทไปกำหนดนามรูปอื่นๆทางทวารอื่นๆบ้างนะ ตามสมควร โดย อาศัยการ สังเกตไว้ ว่าเวลานี้ เรามีการทิ้งการดูรูปนั่ง บ่อยๆหรือเปล่าทั้งๆที่ไม่ได้ฟุ้งซ่านว่างั้นเลยถ้าฟุ้งซ่านนึกถึงบ้านถึงช่องคนนั้นคนนี้ไปแล้วไป นะแต่ทีนี้มันไม่ฟุ้งซ่าน ดูอยู่แท้ๆก็ไปทิ้งได้ไปสนใจเสียงอะไรต่ออะไรได้อย่างนี้ นะ บ่อยหรือเปล่าถ้าบ่อยนักมันน่ากลัวมันไม่ไหวต้องไปสำรวจทางนั้นจ้ะนะ <coughs> ที่ละเอียดไปกว่านั้นนะ คือมันฝืนได้อยู่ ทั้งที่ควรจะไปกำหนดนามได้ยินแล้วอย่างนี้นะแต่ยังขืนดูนาม ขืนดูรูปนั่งได้อยู่ไอ้ตรงนี้มันออกจากละเอียดไปอันนั้นก็ เอาไว้ตอนปฏิบัติจริงให้มอบให้เป็นธุระของอาจารย์ก็แล้วกันเราก็เพียงแต่สังเกตในความเป็นไปในร่างกายของเราว่ามันเครียดมันอะไรต่ออะไรขึ้นมาบ้างหรือเปล่า มันเป็นเพราะอะไร ก็เท่านั้นเองนะ ในการกำหนดนามรูป ของผู้เจริญ กายานุปัสสนาสติปัฏฐานหมวดพิจารณาอิริยาบถก็เป็นอย่างนี้นะ มีอะไรสงสัยไม่เข้าใจใครไปไต่ตามบ้างไหม นะ สำหรับประการที่สองนะ เกี่ยวกับว่า รูปอิริยาบถนั้นๆเป็นของใคร ท่าทางนั้นๆเป็นของใคร ก็ตอบว่าเป็นของรูปนะ ก็เพิ่มเติมนิดหน่อยเพียงแต่ว่า พระโยคีนะ ผู้ปฏิบัติ อย่าทำความสำคัญว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติ นะ เป็นผู้ปฏิบัติก็เท่านั้นเองนะแต่สำคัญว่าเป็นผู้ปฏิบัติแค่นี้ ก็จะรู้ทีเดียวไอ้รูป ที่กำลังดูนั่นที่ดูอยู่นั่นจะรูปยืนก็ตามนั่งก็ตามเดินก็ตามนอนก็ตาม นะ มันไม่ใช่ของใครมันก็เป็นของรูปนั่นแหละคือเป็นท่าทางของรูปนะ อาการของรูป แม้อาการของรูป ก็คือรูปไม่ใช่อะไรอย่างอื่นนะ เป็นอย่างนี้ก็เท่านั้นเองนะ อีกอย่างหนึ่ง แม้นามซึ่งเป็นผู้ดูก็ควรสำเนียกด้วย นะป้องกันไว้อีกชั้นหนึ่ง คือต้องคอยสำเนียกอยู่เสมอเหมือนกันว่า ผู้ดูนี่เป็นเพียงนามเท่านั้น นะไม่ใช่พระโยคีไม่ใช่พระโยคาวจรอะไรแต่ประการใด นะ แต่ไม่ใช่ให้กำหนดนามที่เป็นผู้ดูนะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็น กำหนดรูปนั่งแล้วมาดูนามที่ดูที่กำหนดรูปนั่งนั้นอีกที แม้ซ้อนกันสองกรรมฐานทั้งรูปกรรมฐานทั้งนามกรรมฐาน แต่รูปอย่างเดียวหรือนามอย่างเดียว ก็ยากเย็นแสนเข็ญแล้วไปพร้อมกันทั้งรูปทั้งนามในเวลาเดียวกันมันก็ไม่ได้ นะ อีกประการหนึ่ง ทำอย่างนั้นแหละมันเสียสมาธิคือคณิกาสมาธิ นะคณิกาสมาธิก็ให้สำรวมอารมณ์เดียว ดูรูปก็เฉพาะรูปไปดูนามก็เฉพาะนามไปเป็นอย่างนี้อย่าไปซ้อนกันทั้งรูปทั้งนามนะ ไอ้คำว่าสำเนียก ผู้ดูว่าเป็นเพียงนามนั่นนะไม่ใช่ให้ดูนาม ให้เพียงแต่สำเนียก ว่าอันนี้เป็นเพียงนามมันไม่ใช่สัตว์บุคคลอะไรแล้วก็ทิ้งไปแค่นั้นดูรูปต่อไป นะ นี่เป็นอย่างนี้ แล้วอีกสักระยะหนึ่งก็มาสำเนียกเรื่องนี้อีก นะเป็นระยะระยะไป เราจะได้ ไม่ ให้ความสำคัญตัวว่า เราเป็นพระกรรมฐานเป็นพระโยคาวจรเป็นพระโยคีจะได้ไม่กำเริบเอาสำทับเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะ ทีนี้กิงการณาคตติ เป็นต้นที่แปลว่าเพราะเหตุไรจึงเดิน เพราะเหตุไรจึง ยืนจึงนั่งจึงนอนนะ เอาละสำหรับปัจจัยที่จะต้อง ไปรู้ไปเห็นเข้าในคราวที่เกิดญาณที่สองจะไม่ว่านะเป็นผล นะ ทีนี้อยากจะพูดถึงปัจจัย ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นกล่าวคือทุกข์นะเนี่ย ให้ละเอียดขึ้นมาอีกหน่อยนะ ที่กล่าวว่าทุกข์ในอิริยาบถเก่าเป็นเหตุให้เปลี่ยนอิริยาบถเป็นอิริยาบถใหม่นะอันนี้เป็นเพียงความสังเกตนะ ที่จริงทุกข์ที่เป็นเหตุให้เปลี่ยนอิริยาบถนั้นมีเยอะแยะ ไม่ใช่เฉพาะทุกข์คือความปวดเมื่อยเท่านั้น นะ ทุกข์อื่นๆก็เป็นเหตุให้เราเปลี่ยนอิริยาบถได้ นะ เช่นว่าเรานั่งอยู่เกิดกระหายน้ำขึ้น นะจำเป็นไหมว่า ไอ้การกระหายน้ำมันจะต้องเกิดขึ้นในเวลาที่เรานั่งจนเมื่อยไปก่อนไม่จำเป็น นั่งอยู่ยังไม่ทันได้เมื่อยอะไรเลยมันก็กระหายน้ำได้ นะ ก็จำเป็นต้องลุกเพื่อจะไปดื่มน้ำเห็นไหมต้องเปลี่ยนอิริยาบถแล้ว นั่นไม่ได้เกี่ยวกับความปวดเมื่อยเลย นะหรือว่าเกิด ปวดท้องจะถ่ายอุจจาระปัสสาวะอะไรขึ้นมาก็ต้องลุกเปลี่ยนอิริยาบถ นะเป็นเดินเดินไปที่ห้องน้ำอะไรอย่างนี้นะ อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นไม่ใช่เฉพาะ ทุกประจำอิริยาบถคือความปวดเมื่อยเท่านั้นเป็นเหตุให้เราเปลี่ยนอิริยาบถนะ ก่อนอื่นนะท่านอาจจะ อะไร ฟังแล้วไม่กระจ่าง อาจจะนึกค้านอยู่ในใจว่าบางทีเราใช้อิริยาบถมันไม่เกี่ยวกับทุกข์ก็มีนี่ นะ เช่น ไอ้คนเล่นกีฬาอะไร นะมันมีทุกข์อะไรนั่นมันอยากเล่นแท้ๆนะ ตีเทนนิสตีปิงปองหรืออะไรต่ออะไรว่ายน้องว่ายน้ำมันก็ใช้อิริยาบถ ทุกอะไรมาบังคับให้ต้องใช้อิริยาบถอย่างนั้น ก็ไม่ได้มี ไม่มีนะไปใช้ซะอีกมันจะเกิดปวดเกิดเมื่อยขึ้นมา นั่งอยู่ดีๆแท้ๆอ้าวคว้าไอ้ไม้ตีเทนนิสขึ้นไปที่สนามไปเล่นหรือไม่เล่นกีฬาอย่างนั้น นะนั่งอยู่ดีๆอ้าวอยู่ลุกไปเดินดูต้นไม้ดูดอกไม้ ไปชมไร่ไปชมสวนอะไรอย่างนี้ ไม่เห็นว่ามีทุกข์อะไรมันจะบังคับ นะเพราะฉะนั้นต้องอธิบายทุกข์ แค่หน่อยนะเพิ่มเติมให้หน่อย ทุกนี้ท่านยังจำแนกออกเป็นอีก เป็นสองอย่างอีกในหนึ่ง คือทุกวิบาก นะ กับทุกกิเลส ทุกเพราะวิบากกับทุกเพราะกิเลส นะ ทุกวิบากก็คืออย่างนี้คือเป็นของที่เราเลี่ยงไม่ได้ วิบากเนี่ยมันเป็นผลของกรรม เราทำกรรมเอาไว้แล้วในอดีตเป็นเหตุให้เราได้ขันธ์ห้านี้มา ก็จำเป็นต้องเสวยทุกข์ที่ เนื่องอยู่กับขันธ์ห้า นะ ต้องปวดเมื่อยต้องหิวต้องกระหายต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นต้นนะ นี่เขาเรียกว่าทุกข์วิบาก นะทุกข์วิบากอันนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย มีขันธ์ขึ้นมาแล้วก็ต้อง เสวยทุกข์เหล่านี้พบทุกข์เหล่านี้ แต่ว่าทุกข์อีกอย่างหนึ่งคือ ทุกข์กิเลสนะ ทุกข์กิเลส ให้ฟังอย่างนี้นะท่านอาจจะจับความ ยากก็ได้นะเป็นการจำแนกปริยัติมากไปนะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ พูดให้พาดพิงเกี่ยวกับการเปลี่ยนอิริยาบถไปเลยนะ ว่าการเปลี่ยนอิริยาบถของคนเราเนี่ยนะ เพราะ ทุกข์ คือวิบากก็ได้นะอีกอย่างหนึ่งเพราะกิเลสก็ได้เอาอย่างนี้ดีกว่า นะทุกกิเลสอะไรเดี๋ยวไปพูดถึงไอ้โทมนัสเสียใจอะไรอย่างนั้นไปนะเดี๋ยวมันจะมากความนะเปลี่ยนไปเพราะทุกข์คือวิบาก หมายความว่าเราได้ขันมาเราก็ต้องมีทุกข์พวกนี้ ปวดเมื่อยหิวกระหายเป็นต้นอย่างที่ว่า เราจำเป็นต้องใช้อิริยาบถใหญ่น้อยทั้งหลาย เพื่อบำบัดทุกข์เหล่านี้ เพราะฉะนั้นพอทุกข์เหล่านี้เกิดขึ้นทุกข์เหล่า นี้อย่างใดอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนั้นผลักดันให้เราต้องเปลี่ยนอิริยาบถ นะ แต่ว่า บางทีไม่มีทุกข์อะไรเลยก็เปลี่ยน นั่นเปลี่ยนไปเพราะกิเลส สักแต่ว่าอยากจะเดิน อยากจะเดินนั่งอยากจะนอนอยากจะทำนั่นอยากจะทำนี่ อยากจะใช้อิริยาบถ นะ นั่งอยู่ดีๆก็ ออกไปดูนกซะหน่อยอะไรอย่างนี้นะ นั่งอยู่ดีๆก็อ้าว ออกไปพรวนดินปลูกต้นไม้ซะหน่อยหาความเพลิดเพลินแท้ๆนะไม่ได้มีทุกข์ทักอะไรเลย อย่างนี้แล้วก็เรียกว่าใช้อิริยาบถไปตามกิเลส สำหรับผู้ปฏิบัติการใช้อิริยาบถไปตามกิเลสเพราะกิเลสไม่ต้องสนใจ เพราะผู้ปฏิบัติสำรวมอยู่ นะจะไม่มีการใช้อิริยาบถไปเพราะ ความอยากความต้องการอย่างนั้น แต่ความสำรวมเนี่ยเป็นศีลนะครับเป็นศีลศีลในที่นี้ไม่ใช่ศีลห้าศีลแปดอะไร ศีลในที่นี้ก็คือว่าความสำรวมกายวาจาสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นจึงไม่มีการใช้อิริยาบถไปในทางเหลวไหลทำนองอื่น จะใช้ก็เมื่อเกิดความจำเป็นเท่านั้นเพราะฉะนั้นไอ้ทุก ไอ้การ ใช้อิริยาบถไปเพราะกิเลสนั้นไม่มี มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นใช้ไปตามวิบาก นะ ในการใช้ไปตามวิบากเนี่ยถ้าไม่รู้ตรงต่อความเป็นจริงแล้วเราก็ วิบากนั้นก็จะเป็นปัจจัยแก่กิเลสไปนี่เป็นอย่างนี้ถ้าไม่รู้ความจริง เพราะฉะนั้น แม้ว่า ไอ้ความจริงนะ เราเปลี่ยนอิริยาบถไปเพราะวิบากทุกข์ นะก็ตาม ไม่ได้เพราะความอยากความต้องการของเราเลยก็ตาม แต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้ความจริงข้อนี้ ความอยากมันก็อาศัยได้ เป็นงั้นไปนะ จริงๆแล้วท่านไม่ได้ใช้เพราะอยากเลยนะ ดูอย่างนี้ก็แล้วกัน นะ ไม่ใช่ดูอย่างนี้คือเทียบอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าหากว่าเราใช้อิริยาบถไปเพราะความอยากอย่างเดียวแล้วเราก็ มันก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าเราไม่อยาก เราก็เลยไม่ต้องใช้อิริยาบถสิ และความจริงเป็นอย่างนี้ไหม นะอย่างเรานั่งเพราะอยากอย่างนี้ ทีนี้ถ้าเราไม่อยากจะนั่งก็เป็นอันเราไม่ต้องนั่ง นะบางทีท่านไม่อยากนั่งท่านก็ต้องนั่ง นะ นั่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับอยากหรือไม่อยากอะไรเลยขึ้นอยู่กับทุกข์มันบังคับ นะมีวิบาก นะ ไม่อยากยืนก็จำเป็นต้องยืน คนเล่นไพ่แต่แม้ไม่อยากเปลี่ยนอิริยาบถอยากจะนั่งอยู่อย่างนั้น ไม่อยากยืนไม่อยากเดินอะไรเลย แต่ว่ามันถึงคราวก็แล้วที่จะต้องให้คนอื่นมานั่งขัดขาแทนมันไม่ไหวมันกระดูกมันจะลั่นว่างั้น นะเมื่อยเข้าไปทั้งตัวอ้าวคราวนี้ก็ต้องยืนต้องเดิน นะไม่อยากจะวางมือเลยไม่ไว้ใจคนที่ขัดขามาขัดขาแต่ไม่รู้จะทำยังไงมันต้องมีมั่ง เห็นไหมไม่อยากเลยนะ อีกคนนึงอยากจะเดิน อยากจะยืนอยากจะเดินซะเหลือเกินแต่ไม่สามารถจะทำได้ เพราะอะไรเพราะเป็นอัมพาตป่วยอย่างนั้นอย่างนี้ เห็นไหมครับการใช้อิริยาบถไม่ได้ขึ้นอยู่กับความอยากเยอะอะไรของท่าน นะถ้าหากว่าท่านยังเปลี่ยนได้ นะใช้ได้อยู่จะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ไม่ใช่เป็นคนอัมพาต นะก็ไม่มีอะไรอื่นมีแต่ว่าวิบากนั่นแหละ วิบากทุกข์ที่เกิดขึ้นประจำขันธ์ของท่านนะ มันเป็นเหตุให้ท่านปรารภเปลี่ยนอิริยาบถ นะแต่ท่านไม่รู้ความข้อนี้ ความจริงข้อนี้ ความอยากมันก็จะอาศัยได้ครับ คือว่าพอความทุกข์ หมายถึงความปวดเมื่อยเกิดขึ้นเท่านั้น ความไม่ยินดีพอใจในอิริยาบถเก่าก็จะเกิดขึ้นที่เขาเรียกว่าปฏิฆานุสัย นะ ปฏิฆานุสัยจะเกิดขึ้น นะเป็นโทสะ นะพอไม่ยินดีแล้วจะทำยังไงไม่ยินดีในอิริยาบถเก่าและจะมีอะไรตามมามันก็ต้องยินดีในอิริยาบถใหม่คือต้องการจะเปลี่ยน นะความต้องการอาศัยอย่าง นี่เพราะไม่รู้เท่าทันวิบาก แต่ถ้าหากว่าท่านเกิดทุกข์ขึ้นมาไอ้ทุกข์เนี่ยมันก็ต้องเกิดเป็นของธรรมดาถ้าไม่ได้ห้ามแม้แต่พระอรหันต์ก็ต้องปวดต้องเมื่อย พระพุทธเจ้าแสดงธรรมอยู่นานๆยังขอเวลา พระภิกษุทั้งหลายเข้าไปพักในพระคันธกุฎีเลย นะคลายปวดเมื่อยนั่นแหละไม่ใช่อะไรนะห้ามกันไม่ได้ แต่ว่าเวลามันเกิดขึ้นแล้ว นะขอให้ รับรู้ตามความเป็นจริงซะก่อนว่าทุกข์เกิดขึ้นแล้วแล้วขอและจึงเปลี่ยนอิริยาบถ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วความอยากความต้องการจะไม่อาศัยเลย นะ เพราะว่ามันจำเป็นต้องทำความรู้สึกว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนมันจะเกิดขึ้นไม่ใช่อยากเปลี่ยน นะ ถ้าเราพิจารณาทุกข์ซะก่อนเราก็จะรู้สึกว่าจำเป็นแต่ถ้าไม่เห็นทุกข์แล้วจะไม่เห็นว่ามันจำเป็น นะนี่แหละกลายเป็นอยากไปเปลี่ยนเพราะอยากจะเปลี่ยนไป นะ โทสะอาศัยอิริยาบถเก่าที่เป็นทุกข์โลภะจะอาศัยอิริยาบถใหม่ที่เป็นสุขสุขเวทนาเกิดขึ้นในอิริยาบถใหม่เป็นที่ตั้งแห่งโลภะไป เรียกว่ายังถูกความยินดียินร้ายครอบงำนะฮะ อันนี้เป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นต้องกำหนดรอบรู้ซะก่อน ในเวลาที่จะเปลี่ยนอิริยาบถ ใส่ใจทุกข์นั่นซะก่อนนะ ถ้าพอใส่ใจทุกข์แล้วท่านจะเห็นว่าท่านเปลี่ยนไปเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรเลย ไม่ใช่เพราะอยากเลยเพราะทุกข์มันบังคับให้เปลี่ยน นะ เราทำอะไรโดยถูกบังคับนะเราจะเกิดความยินดีพอใจไหม นะ โดนบังคับให้เราไปเปิดตู้เซฟอย่างนี้ นะ เรายินดีพอใจที่จะเปิดไหม ไม่ยินดีแต่ถ้าเราเปิดเองเพื่อจะเอาสตังค์ไปใช้ พอใจเพราะไม่มีอะไรจะบังคับ นะ นักเรียนเดินกลับบ้านผ่าน เหตุการณ์ละเล่นปลาหีเขาเล่นปลาหีข้างถนนหยุดยืนดูนะ ยืนอยู่ได้ชั่วโมงสองชั่วโมงเมื่อยแล้วเมื่อยอีกแต่ไม่เคยเห็นทุกข์เลย โอ้ทุกข์เกิดขึ้นแล้วนะเนี่ย ไม่มีเลย เพราะอะไร เพราะไม่มีใครบังคับให้เขายืนนะ ไม่มีใครบังคับให้เขายืนเขาสมัครใจจะยืน นะสมัครใจจะยืนแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการละเล่นไป นะ แต่อีกทีนี่เขาคนเดียวกัน ถูกครูบังคับให้ไปยืนหน้าชั้น เรียนประจานนะไม่ทำการบ้าน ประจานแค่5 นาที10 นาทียังไม่ทันเมื่อยเลย นะ แต่ว่าเขารู้สึกเป็นสุขไหมครับที่ไปยืนอยู่อย่างนั้น ไม่รู้สึกว่าเป็นสุขอะไรเลยเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา เมื่อไรครบจะ5 นาที10 นาทีเพื่อทีนั้นจะได้กลับมานั่งตามเดิม นี่เพราะอะไร ที่ไม่รู้สึกว่าเป็นสุข เพราะว่า ถูกบังคับ ในข้อนี้ฉันใดในการปฏิบัติของเราประชันนะ ถ้าจะไม่ให้ความอยากความต้องการเขาอาศัยในการใช้อิริยาบถ ต้องเกิดความรู้สึกว่าถูกบังคับ ทีนี้ไม่ใช่ สิ่งที่บังคับในที่นี้มันไม่ใช่คนใช่สัตว์อะไรที่ไหน คือทุกความปวดเมื่อยที่ประจำขันธ์ของเรา นะอันนี้แหละมันบังคับ นะลองทุกนี้เกิดขึ้นแล้วลองไม่เปลี่ยนดิ สักประเดี๋ยวมันก็จะสุดทนใช่ไหม นี่แหละมันบังคับ นะคล้ายๆกับใครมาบังคับเอาปืนจี้ให้เรา เราลองฝืนสิครับไม่ทำตามเขา สักประเดี๋ยวเขาก็เอาด้ามปืนฟาดศีรษะให้ทุกหนักก็ไปอีก นี่ก็เหมือนกันเราไม่เปลี่ยนอิริยาบถทุกเกิดขึ้นแล้วหาฝืนนะ สักประเดี๋ยวมันก็ต้องสุดทนในที่สุดก็ต้องเปลี่ยนจนได้ นะจะว่าไม่บังคับได้ยังไง นะถ้าเรารู้ความข้อนี้แล้วการใช้อิริยาบถของเราจะไม่มี ความอยากความต้องการเข้าไปอาศัย เป็นการละตัณหานะครับ เป็นการละตัณหา นี่เป็นอย่างนี้เรื่อง รายละเอียดเกี่ยวกับ ไอ้กิงกรณาข้อนี้นะ ยังมีอีกนะครับมีอีกแต่ว่าวันนี้เวลาหมดไปแล้ว เนื้อความส่วนที่เหลือก็ต้องเอาไปกล่าวต่อกล่าวหน้านะ ถ้าท่านใครจะฟังได้เข้าใจดีนะ ก็โปรด ฟังติดต่อนะ ผู้ที่ไม่มาฟังได้ไม่ติดต่อมามั่งไม่มามั่งนะ แม้จะรู้เรื่องบ้างก็รู้สึกว่า ไม่แจ่มแจ้งเท่าที่ควรนะเพราะเรื่องอะไรต่ออะไรมันสัมพันธ์กันหมด นะ เอาละครับ พอเดี๋ยวก่อนนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้หนังสืออุบายดับทุกข์เล่ม2ถ้าท่านต้องการวันนี้ก็มารับได้ผมเอาติดตัวมา 7-8 เล่มนะ เอาละครับ